สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เป็นอีกหนึ่งคู่ที่คอละครอยากเห็นผลงานมาก ๆ เพราะทั้งแมทภีรนีย์และแอนดริวเกรกสันต่างก็จัดอยู่ใน list ยอดฝีมือ ผู้จัดนกจริยารู้ใจ แอบซุ่มถ่ายทำจนมาถึงคิวสุดท้ายแล้ว แต่จะเป็นการปิด job แบบสมยี่ห้อดราม่าหรือว่ามีมุ้งมิ้งให้แฟนๆได้ฟินกันเบาๆ เราไปดูกันค่ะ ปิดกล้องกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยฉากสุดท้ายของละครเหมือนคนละฟากฟ้า ของผู้จัดคนเก่งพี่นกจริยา นางเอกสาย strong แมทภีรนีย์ ขอยืนส่งกำลังใจให้พระเอกสุด love แอนดริวเกรกสัน เมื่อต้องมาร่วมฉากดราม่าเป็นสักขีพยาน ดูพี่แอนดริวโชว์แมนรับผิดชอบดูแลชีวิตลูกสาวของอโยทัศวรรณที่บุกมาอาละวาดเอาเรื่องถึงบ้าน งานนี้ถึงบทพูดจะน้อย แต่สาวแมทต้องออกอารมณ์เยอะ ใช้พลังไม่แพ้ใคร เพราะบีบคั้นจิตใจทั้งคู่ เมื่อต่างก็รักกันแล้วหนุ่มริวต้องตั้งรับพายุอารมณ์จากครูการแสดงตัวแม่อย่างอโย เป็นฉากรวมพลังร้อนพลังเย็น หยินหยางใส่กันเต็มที่ เรียกว่าแซบจนวินาทีสุดท้ายของการทำงานเลยค่ะ
บ้านผมในเรื่องนี้มีแต่ผู้หญิง พ่อไม่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน ยายก็ฉุนเฉียวน้าก็คอยใส่ไฟ พ่อก็ไม่พูดอะไร
เรามีอารมณ์อย่างไรลูกและหลานเราก็จะมีอารมณ์เยี่ยงเรา
ฝากติดตามชมเหมือนคนละฟากฟ้านะคะ รับรองว่าสนุกเข้มข้นแน่นอน